สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดย้อนคำทำนายหมอบีทูตสื่อวิญญาณฝ่าดวงเมืองไทยระวังน้ำท่วมหนักกันยายนถึงสิ้นปีหกสี่จากกรณีสถานการณ์พื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมจากอิทธิพลของพายุเตี้ยนหมู่ทำให้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้ผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งเหนือธรรมชาติที่รู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับหมอบีทูตสื่อวิญญาณเคยได้ออกมาเล่าถึงเรื่องวิกฤตการณ์โรคระบาดโควิดในรายการแฉแต่ที่มากกว่านั้นคือหมอบีเคยได้เตือนระวังในเรื่องอุทกภัยน้ำท่วมรวมไปถึงเหตุการณ์จลาจลเพราะคนตกงานไม่มีจะกินระบุว่าเหตุการณ์บ้านเมืองยังไม่สงบลั่นให้เตรียมระวังน้ำท่วมและจลาจลมาครบยันสิ้นปีทำเอาหลายคนขนลุกกับความแม่นยำของคำทำนายนี้เป็นอย่างมากทั้งนี้ช่วงท้ายรายการพิธีกรหลักอย่างมด¼ คชาภาก็ได้ถามหมอบีว่ายังมีเหตุการณ์อะไรอีกไหมที่เราต้องระวังซึ่งหมอบีก็ได้ตอบทันทีว่าเหตุการณ์อุทกภัยยังไงมาแน่ไม่ต้องเป็นหมอดูหรืออะไรก็ต้องรู้ได้ถ้าดูจากเหตุการณ์ตอนนี้อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเลยก็คือเหตุการณ์จลาจลที่จะเกิดขึ้นเพราะตอนนี้ประชาชนมากมายไม่สามารถทำมาหากินได้ยังไงก็มาแน่ๆเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ยันสิ้นปีเลยขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ